ความมั่นคงในใจของเขาที่มีต่อคุณในเวลานี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนที่ไกลจากคุณนะคะ หรือคนที่ห่างกันไปในระยะนี้นะคะ เขายังมีความมั่นคงในใจให้กับคุณหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าพี่ไพ่นะคะจะตอบเราว่าอย่างไร เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังค่ะ เรามาเช็คพลังงานหลักประจำตัวของคุณกันก่อนนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไร 5 เหรียญ 3 ถ้วย Justice พลังงานของคนธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ราศีที่เจาะจงนะคะ เพียงแค่ราศีเดียวนั่นคือราศีตุล พลังงานของคุณเองเนี่ย คือจริงๆแล้วคุณเองก็มีความเศร้านะคะ มีความรู้สึกว่าไม่สบายใจ รู้สึกมีความเป็นกังวลนะคะ รู้สึกเหมือนกับว่าในบางครั้งเนี่ยอยากให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขมากกว่านี้ เพราะเหมือนที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทในความรักนะคะ ทุ่มเทในความสัมพันธ์มาตลอดก็ได้ เพราะคุณเองพยายามทำให้ความสัมพันธ์ถูกต้อง ทำให้ความสัมพันธ์นั้นมีความสุขมีความสบายใจ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะติดขัดอยู่บ้างนะคะ จนทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกว่าเริ่มเหนื่อยแล้วในตอนนี้นะ พลังงานของคุณเป็นแบบนี้ เราไปดูพลังงานของเขาคนนั้นค่ะ โอ้ พลังงานเขานิ่งมากเลยนะคะ The Hangman 8 เหรียญนะคะ แล้วก็ Strength พลังงานของคนธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร พลังงานของคนราศีสิงห์ค่ะ เขาดูเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง เป็นคนที่ดูพูดจามีหลักการนะคะ แต่เขาเป็นคนที่ไม่หวานไม่โรแมนติก พี่ไพ่บอกว่าเขาเป็นคนที่ดูนิ่งมากๆ แล้วก็เหมือนกับเครียดอยู่ตลอดเวลานะคะ อาจจะเป็นด้วยสาเหตุนี้ก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณเองอะเริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้นะ เพราะว่าการที่เขาเองเนี่ยไม่พูดไม่บอกนะคะ ให้คุณรับรู้เลยนะกับความรู้สึกต่างๆเนี่ย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนอยู่ในจุดที่บางครั้งน่ะ มันดูอึดอัดนะคะ แล้วก็ดูยากนะคะ ต่อการที่เราจะสานต่อกันในความสัมพันธ์ นะ ด้วยความที่พลังงานของเขาเองเป็นคนนิ่งๆ ในระยะนี้น่ะ เหมือนเขาก็รับผิดชอบหน้าที่ของเขาค่อนข้างเยอะ จนละเลยคุณไปนะคะ ก็เป็นได้เหมือนกัน แล้วมาดูซิว่าในเวลานี้นะคะ ความรักความมั่นคงที่เขามีให้คุณนะคะ มันมีมากน้อยแค่ไหนนะ ยังมีหรือเปล่านะคะ ความมั่นคงในใจของเขาที่เขามีให้กับคุณในเวลานี้นะ เป็นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขา จบกันแล้วจริงๆด้วยนะเนี่ย บีรู้สึกว่าในณตอนนี้น่ะ มันเหมือนความรักมันไกลกันออกไปนะคะ ความรักไกลกันออกไป แยกกันออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ บางคนแยกกันมาได้2สัปดาห์ บางคนแยกกันมาได้2เดือน มันเหมือนกับทุกอย่างในความสัมพันธ์น่ะ มันกำลังถึงจุดสิ้นสุด นะคะ แต่ทีนี้ด้วยความที่มันมีไพ่2ไม้เท้าขึ้นมา แล้วก็มี อัศวินถือเหรียญ แสดงว่ายังรอคอย การกลับมาหากัน นะ ยังรอคอยการได้กลับมาพูดมาคุยกัน การรอคอยให้ได้มีโอกาสในการได้ทำให้ความสัมพันธ์นะคะ ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพลังงานของไพ่ที่ออกมา มันจึงเป็นพลังงานของ ความรู้สึกที่เขาเองก็ยังคงมีความมั่นคงในใจให้กับคุณ ถึงแม้ว่าในบางครั้งเนี่ยความรักความสัมพันธ์อาจจะเหมือนกับว่าไปกันไม่ได้ในตอนนี้นะคะ แต่ด้วยความที่ใจของเขาเนี่ยยังมีให้กับคุณ มันจึงแสดงให้เห็นว่าในอนาคตนะคะ ถ้าถึงเวลาตัวของเขาเองนะคะ ก็จะมีการวกกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะด้วยความที่มันมีอะไรบางอย่างที่มันบ่งบอกชัดเจนเลยว่าใจมันยังต้องการนะคะ ใจมันยังมีความรู้สึกโหยหา ถึงแม้ตอนนี้ความสัมพันธ์จบ ถึงแม้ตอนนี้นะคะ เราจะห่างหายจากกันไปนานแค่ไหนก็ตาม แต่ตัวของคุณเองนะคะ กับเขาเนี่ย ถ้าที่ผ่านมาเราเคยตกลงปลงใจกันว่าจะเป็นครอบครัว ถ้าที่ผ่านมานะคะ เคยตกลงปลงใจกันว่าเราจะสร้างทุกๆอย่างไปด้วยกัน ถ้าเคยคุยกันไว้แบบนี้นะคะ ตัวของเขาเองนั้นยังคงมีความรู้สึกเหมือนเดิม ว่ายังอยากจะเป็นอนาคตกับคุณนะคะ แต่เพียงแค่ว่าเขาเนี่ยในณตอนนี้น่ะเหมือนกับคนที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรักนะ ก็เลยยังไม่ได้มีการเข้ามานะคะ แล้วนะคะในเมื่อเขาคิดแบบนี้แล้วเนี่ย ในอนาคตเขาจะกลับมาหาคุณจริงๆหรือเปล่านะ มานะคะ ในอนาคตเขาจะมีการกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าคุณและเขาใจยังตรงกันเมื่อตอนที่เขากลับมานะคะ ถ้าคุณยังรู้สึกว่าโอเค คุณก็ยังต้องการเขานะ เมื่อถึงตอนนั้นนะคะ ทุกอย่างในความสัมพันธ์จะกลับมาเป็นคู่ของกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่ไพ่บอกเลยว่าในอนาคตเนี่ย ทั้งคุณและเขานะคะ จะยังคงมีดวงที่สมพงษ์กันอยู่นะ ดวงที่คุณและเขานะคะ จะได้มีโอกาสในการทำทุกๆอย่างเพื่อกันและกัน พี่ไพ่บอกแบบนี้นะ โอเค แล้วทีนี้นะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle สักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะคะว่าใจของเขาเนี่ยนะในเวลานี้เนี่ยมั่นคงกับคุณเนี่ยมากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเค เห็นไหมคะ เขายังโหยหาคุณอยู่เลย ตัวของเขาเองยังโหยหาคุณอยู่ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเราอาจจะเข้ากันได้ไม่ดีมากนักนะคะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมามันอาจจะมีความโลเลลังเลในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะ เหมือนแบบทำอะไรอะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงนะคะ แล้วทำให้เราเข้าใจกันผิด ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะเป็นยังไงก็ตาม แต่พี่ไพ่ก็ย้ำเลยว่าเขานั้นยังมีใจที่มั่นคงและยังคงมีความต้องการคุณอยู่ แต่เพียงแค่ว่าความต้องการนั้นนะคะ มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เท่านั้นเองกับความสัมพันธ์ ที่ทุกอย่างน่ะจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนะคะ ต่อกันและกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า มันจะมีเหตุการณ์ที่คุณสองคนได้ช่วยเหลือกันแหละ บีมองว่าเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่าหน้าไพ่เนี่ยมันขึ้นมาการช่วยเหลือการดูแลการใส่ใจการอยู่ข้างๆกัน การพยายามเป็นพื้นที่ปลอดภัยของกันและกัน บีก็เลยมองว่าในอนาคตอะต้องได้อุปถัมภ์กันและกันอีกครั้งแน่ๆนะคะ แล้วการได้อุปถัมภ์กันอีกครั้งหนึ่งจะนำให้ความรักนั้นกลับมานะ จากไพ่นะบีเห็นแบบนี้นะคะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ